อ่ะท่านผู้ชมดูครับดูการยัดถังนะครับนี่ฮะยัดเบียร์ไอ้ยัดไปเขาไว้เขาคู่ไป โอ้ยน้ำกระเซ็นเลยครับนี่ครับคือการยัดถังนะฉีดโฟมครับที่บางระกำผมเฮียบอมยกมกการันตียัดถังนะครับ โอ้ย เนี่ยเนี่ยยัดเลยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยอึ๊บ เอาใจเย็นใจเย็นเอาอึ๊บชื่ออะไรชื่อ ทุนทุนตัวลอยตัวลอยช่วยกันช่วยกันนับหนึ่งนับสองเฮ้ยโอ้ยสวย เงาวับ ไป ยัดไป เอ๊บเอ๊บเอ๊บไป ฮึบยัด ถีบหน้าถีบหน้าหน่อยถีบหน้าหน่อยถีบหน้าอย่าทำตัวฮุนเซนดิครับ ฉันไม่ใช่ฮุนเซน อ่าถีบเลย ยัดถีบ เออ ตบมือครับตบมือครับตบมือทุกคนครับ ขอบคุณครับโหกำลังใจดีมากเลยครับฮัลโหลถีบไปถีบเออเอออย่างนั้นดิอย่างนั้นนะอีกทีนะ อีกที ดันหน้าไปดันหน้าไป แม่งยิงประชาชน เอาเลย เอาเลยเออโรงพยาบาลมันก็ระวังระเบิดปะโถ เล็งระยะเป้าหมาย เข้าที่ไปเอออย่างนั้นดิ เงาวับ ลูกนี้ได้เฮ้ยมา เอา ไป สวยงามตามท้องเรื่องนะครับลูกสุดท้ายครับเราจะลงไปแล้วเพราะลูกนั้นอัดไม่ได้เพราะว่าเราอัดโฟมแน่นจนเกินไปฮะนะตูดเลยบวมนะเพราะนั้นแล้วต้องเอาลูกที่แบบว่าไม่เต็มมากเกินไปนะตูดเป็นแบนลงไปอีกหน่อยนะครับ ออกแบบดู มาข้างหน้ามาข้างหน้า อ่า นี่ฮะมิสเตอร์ตุ้มตามครับผม โอ้โหมียันเก้ายอดด้วยเอ้ยสี่แถว แถวเดียวก็ถึงบ้านแล้วมั้ง มาเอ๊บ โอ้โห เอาละฮะ พีบพีบ แม่งดื้อชิบหายเลยเอาละอ่าอันนี้ก็ถีบข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้านตุ๊บตามด้านหลัง อ่า แน่นมากเลย
A few moments later.
แน่นจนแบบ
อีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อ่ะ เออยกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายแล้วโอ้โหมันอันสุดเลย
ลอยน้ำให้ดีไม่รั่วแพลอยน้ำให้คุณไว้ใจเรา ทั่วโลกเราโฟมที่ดีสุด
ดันทิบทิบเอ้ยล่วง ยกที่หนึ่งเรามาดูกันครับการยัดถังครับโอ้โหเอาละครับแม่เฮ้ยมองกูทำไมล่ะยัดเข้าไปดิเข่ายัดเข้าไปหนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้โหยัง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 ไม่เข้ายังไม่เข้าเข่าตีซ้ายเข่าตีซ้ายปุ๊บเข้าไปแล้วโอ้โหปังไอ้สัส เอายัดเข้าไป ช่วยโอ้โห ต้นต้นขึ้นมาต้นมายับยับอึ๊บอ่าดันไป ดันไป ดันเข้าไป เอ้ยโอ้โหเข้าไปแล้วต้นสายถีบนั่นนะโอเค น้ำสะอาด
ใจทุกอย่างแค่ธนะพร้อมให้บริการ
โอเค อึ๊บอึ๊บยัดยัดเฮ้ยตูดออกพุ่มตูดเฮ้ยยัดหนึ่งสองไอ้เฮ้ยอึ๊บเอ้ยโอ้ยตูดยัดถังแบบนี้นะเขาเรียกว่ายัดถูกวิธีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเรามาสู่วันที่สามนะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะมาดูการยัดถังกันนะครับผมเราเอาลงน้ำแล้วครับผมเมื่อวานถ้าฝนไม่ตกเราลงไปแล้วแต่วันนี้โอ้โหเป็นไงครับโอ้ยนี่ครับคือการยัดถังนะครับนะซึ่งเป็นโฟม พี ยู โฟมรับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยโลครับผม
อย่าลืมติดต่อครับเฮียบอมจ๊กมกนะครับ
โอเคครับนะใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับนะความมาตรฐานของเรามีอยู่ตรงนี้และไฮไลท์ที่สุดคือตะข่ายที่นอนยิ้มดูดาวครับผม
เอาตีหัวใหญ่